ทำไมไอดอลเกาหลีถึงใช้2อย่างนี้ในการมาร์กหน้า นี่คือสูตรมาร์กหน้าแบบ homemade ของโซมีค่ะ
เขาจะใช้อัลมอนด์นะคะกับกล้วยนะคะ ในการมาร์กหน้าก่อนแต่งหน้าแล้วโซมีบอกว่าจะทำให้ผิวเรามันนุ่มลื่นชุ่มชื้นมาก
จริงไหม มาลอง
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่อัลมอนด์ก่อนไปเลย
เราจะบดแอลมอนด์นะคะให้ละเอียดหน่อยนะคะ และประโยชน์ของอัลมอนด์ที่โมไปอ่านมานะคะ ก็คือน้องเหมือนจะแบบขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก
นะคะ รวมถึงสิ่งสกปรกที่แบบอุดตันตามรูขุมขนเราลึกๆเนี่ยก็จะช่วยงัดสะแงะออกมานะคะ
ก็ผิวก็จะแบบนุ่มลื่นกระจ่างใสตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ ใส่กล้วยเข้าไปนะคะบดอย่างนี้ละกัน
คือตัวกล้วยอ่ะเขาจะมีทั้งวิตามินซี วิตามินบี แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ
basic ของผิวที่ดีก่อนแต่งหน้าก็คือผิวจะต้องมีความชุ่มชื่น
เมคอัพจะได้ติดทนนาน แล้วก็แบบว่าไม่ crack ระหว่างวัน เขาบอกว่าสูตรนี้จะทำให้ผิวเราอะชุ่มชื้น
แล้วก็ใส่อัลมอนด์ลงไปค่ะ มีและทั้งขจัดเซลล์ผิวทั้งความชุ่มชื่น อยากกินไอติม